ศักดิ์จึกสวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคนครับ ศักดิ์จึกคนกาฬสินธุ์ดอนจานกุดข้องแรงงานไทยในอิสราเอลครับสวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคนเด้อครับนะ และบรรยากาศหลังเลิกการเลิกงานครับกะ เฮ็ดในอยู่เนื้อกิน ตู้เขียวเราคั่วไก่ครับ จักขีต้มจักขีลาบหรอก ไอ้หนุ่มพี่บุญมังสาหารเดชอุดมครับ ตู้ชาเขียวครับโซเฟอร์มือหนึ่งรถตาลครับ ไผเมาอยู่ไสอยากไปเด่นการพนอกพนันติดต่อได้ครับ ระยะ
รถรับส่ง
ระยะห้ากิโลไปได้เบิดครับ ไกลก็นั่นไปว่าได้
ติดใบเหลือง
ติดใบเดืองครับทั้งนี้ก็หนึ่งเขาครับหนึ่งข้าวเหนียวทีมงานจึกนี่หนึ่งข้าวเหนียวกินข้าวเจ้าครับ หนึ่งข้าวเหนียวเพื่อด่าเพื่อน คักปันยังพี่น้อง นี่ระบบเสือเพื่องห้องน้ำมัน โอ้ลงแห้งโพดพี่น้องเลย ปรับลงจังหน่อย เสียแก๊ส เป็นแก๊สนี่ ไอแก๊สที่แห้งก็ แก๊สอันอีดีครับอันนี้แก๊สน้ำมันนี่ครับบรรยากาศข้างนอกมองอยู่มองเศร้ามองนอน คุณครับ อันนั้นก็ห้องน้ำ อันนี้ก็ เป็นห้องนอนครับห้องนอนห้องรับแขก สำหรับผู้ใดมาเดี๋ยวกลับบ่ได้ก็ยัดเขานี่นี่ครับยัดให้นอนนี่นี่อืม ก็มีกลางมุ้งกลางหยังนอนครับอยู่นี่ ทีมงานจึกเข้าเตรียมพร้อมไว้ เขานาฮ้อนแล้วบอกท่านก็สิสุกเนี่ยครับ เดี๋ยวนี้กำลังอะไรฟังสุกก็มีแล้วครับ อยู่นี่เขาก็นอนหน้าเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ครับ คือเก่าพี่น้องบรรยากาศอีสานบ้านเฮา เลิกงานมากก็เฮ็ดเนื้ออยู่เนื้อกินครับ อันนี้แม่นครัวครับ เครื่องปรุงอีสานบ้านเฮาก็มีเบิดนะครับ อยากกินหยังมีเบิดครับอยู่นี่ ผักหญ้าคาขิงหัวหอมเตรียมมาทีมงานทีมงานเอามาให้ หอมชิ้น ก็ไอ้หนุ่มลำปลายมาดคือเก่าพี่น้อง บางอาทิตย์ที่เดียวสิมีกองไฟอยู่นี่ครับอาทิตย์นี้ยกออกแล้ว <laughs> อยู่บ่ได้ได้เปิดพัดลมแล้วครับเบิ่งเนื้อไก่เขาที่ลาบ ลาบไก่ ไก่เนื้อบ้านเขา ที่แต่เสือวัดครับที่นี่หากินบ่ บ่มีหม่องหากิน ทำตู้เราสิพาเลาะเบิ่ง หัวสวน มันก็อยาก เกิดดอกเกิดเนื้อบ่ครับ ฝุ่นผักหญ้าเฮาก็มีกันครับ อันซี่หอม ที่โคตร อันนี้ต้นบักนาวครับบักนาวได้เม็ด ไร่หมากพร้อม <laughs> มันบักทัน กำลังเทิมแน่นะบักทัน เบิ่งข้างนอกข้างนอกบรรยากาศ ตะเวนคำค่อยครับก็ตะเวนตกแล้ว ตะเวนตกฝั่งอียิปต์ครับอียิปต์ทางคุณ ทางนี้แม่นจอร์แดนครับผู้น้อยนี่จอร์แดน ของประเทศจอร์แดน อันแม่นลงดีดครับนี่ ผักมันก็อยากแก่ก็ยังว่าทำนี่อ้อยเขาสิปิดหีบแล้วว่าท่านมีไผมาซื้ออยู่ครับ ปลาอ้อย ผักหญ้าค่าขิงหมู่เฮา มีสุอย่างสุแนวครับพุ่น อันนึงพุ่นปลูกในพุ่น เป็นลมครับ มาแข้งครับ กำลังวิด วิดหนาว กำลังเกิดดอก บ้านสีบ่มุมมุมอยู่ครับ เขียดบักแอบ่ห้องแอแอแอนี่ พุ่นบักท่านกำลังสุก นี่นี่ต้นน้อยๆ บ่มีฝนครับแต่ว่าหันรกบักท่านบ้านหานี่ บ่ว่าหยังก็รกกลางเลยครับ มากน้อยๆบ่รกเท่าปีที่แล้วครับปีที่แล้วรกคัก พอได้กินครับ หน่วยน้อยเนื้อหลายขนาดนี้ เพิ่งแม่งแม่งกระเบี้ย จักมาแต่ไส น้ำก็บ่มี มาทางใดบ่มาบินนี่นี่ หลายครับเพิ่นเขาก็ติดปีกออกมา อยู่นี่ก็เป็นมีสวนผาลำกับ โรงดีดครับ อยู่คิบูตโดตันของแรงงานไทยเฮา คุณระบักท่านกำลังเดือง กำลังเดืองอุยหุย กำลังพ่อได้กินสมครับ การดะเด่นของแรงงานไทยเฮาก็โต๊ะสนุกครับอ้อมแคมป์อ้อมโต๊ะอยู่เบิดขึ้น
ข้างหมอต้มแม่แต่
ข้างแนวข้างแนวข้างในครับ
ตับให้ได้เลย
ข้างให้แล้ว
มัน เฮ็ดส่งสูตรใดของมันวะ
เดี๋ยวกุกมันสิมาเสริมทับอีก เป็นนั่งแค่เครื่องเลย
สี่วะ
ผู้เดียวบ่
สอง
เศร้าเลยเดี๋ยวว่าพี่นานเมื่อวัน
เหลืออีก สองร้อยกว่า
เอาร่างชั่วมือไปเลย
บ่ละจักสิตัดอีกมื้อไหน
อืม
มีคนล่าง คนตัดหลายโพด
เออล่างเขาก็ให้เงินหรอกเว้ย ขึ้นไปน้อเขาขึ้นไปน้อ ยังครับยัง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  อีกว่าล้นซอแซ่แท้ คุณรับน้ำมัน น้ำมันย่อยตรงนี้ ไหลเป็นสายครับเดียว ระบบมัน เป็นไอแก๊ส แห้งก็แก๊สนั่นคุณเนี่ย แห้งก็แก๊สนั่นอีดีนะ อันนี้มันแก๊สน้ำมันเนาะ ลุกบะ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 แป๊บเดียวพี่น้อง เขาคือจังตังนี่นี่เบิดแล้วบ่
เออ
<laughs> ไปเป็กที่สองเป็กนั่น
เป๊กเดียว
อืม นี่นักแก่ข้าวเบิดเลยพี่น้องเอ้ย แรงงานไทยเฮา
หา หาม่อนจึกมาอยู่ครับ
คือว่าไปเอาผักมัน
ไป
คือว่าไปเอาผัก
ไป
ไม่เสียแต่เขาไปเอาผักมาเห็น บ้านเปียวอยู่หุ่นแล้วมันบ่ โยตา
เอารถไฟไป
บ้านโตต่อไปมันมันไม่เสียแต่ว่าเขาไปเอาผักเห็น
หาอยู่หันไปช็อป
บ่ไปซื้อชอบบ่ แล้วมันเปียวผักเห็น ต่ำถามนะ
แน่นอน
โอ้นี่ซ้ำเนื้อพูดหนึ่งนี่แต่เนื้ออันบ่นี่
แม่น
แต่เนื้อเนี่ย ซับกระดูกต้ม สดน้ำโกโก้ ใส่สมุนไพรอะไรใช่หรอ
อืม เดี๋ยวก็เดี๋ยวแกรถอยู่หันตัว
โอ้ตั้งแต่เลิกงานมาพุ่น ต่ำลงมาหาไฟเพิ่นได้ขึ้นเมื่อ
นั่งสวนกันอยู่มันเอายาเขียวลงหาย
อืม เรียบอ้อยก็บ่แพ้ปานใดดอก เกิดนอเกิดหยังพอได้กินอยู่นะ พอได้ล้างปาก ล้างปากล้างข้าว กินอ้อยครับ มันสุดไงครับยังแต่มันสิเกิดหรอกคือว่าเกิดหรอกคือบ้านเฮา พันธุ์มันบ่มีกระหลอกมั้ง เสียง ทีมงานกับว่าท่านลงมาเบิดครับเพิ่นอยู่เทิง นกหนูก็เข้าห้างนะบินเข้าห้างแล้วแต่ว่าแม่งกระเบี้ยได้หลายครับมื้อนี้มันเขาก็ออกมาใช่คือบ่มีน้ำมันคือ มาจังได อยากกินแมงนางงำเด้เนาะ สอนแมงนางงำแมงอีดนี่เนาะ สอนหวกเอ้ยแซ่บว่ะ มาจั่งใดหุ่นบินยงยางยางสวนแถวเนาะ บินหลายเลยมื้อนี้แมงกะเบี้ยครับ คอปเตอร์คอปเตอร์ ไปเลยพี่น้องมันจึก